จุดอ่อนของผู้ชายเลยนะครับ ที่ผู้หญิงควรจะรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณทำเป็นคุณได้อะไรหมดทุกอย่างนะครับ ในตำราเขาเรียก feminine energy นะครับหรือว่าพลังแห่งความเป็นผู้หญิงนั่นเอง มันจะมาจากอะไร หนึ่ง การออดอ้อนออดเซาะคำหวาน และก็เรื่องที่ สอง เขาเรียกว่าการ build up อ่าโดยพลังของผู้หญิง build up แปลว่าอะไร sex โอเคก็สำคัญนะครับ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบตรงๆเลยนะ ระหว่างที่ผู้ชายจะไปใช้บริการเป็นเซ็กซ์เลยกับผู้ชายไปถูก build up ผู้ชายจะยอมจ่ายให้กับ build up มากกว่า เช่น cocktail lounge ไปอาบอบนวดอะไรแบบนี้เนี่ยบางทีผู้ชายไม่ค่อยชอบหรอกจ่ายไปแล้วก็หนึ่งชั่วโมงจบๆกัน แต่ยอมไปเขาเรียกนั่งเล้าคืนหนึ่งหมดเป็นหมื่นเป็นแสน ทั้งที่ไม่ได้ sexual เลย เพราะถูก build up ไปถึงแล้วแบบอีโก้กูมามาชมนะครับมาเอาอกเอาใจมาบอกว่าเราเก่งมาร้องเพลง เราร้องถั่วๆก็บอกว่าร้องเพราะนะครับเรายิงมุกฝืดก็บอกว่าเราตลกอ่ะพวกเนี้ยนะครับมันทำให้เกิดเขาเรียก colorful หรือว่าสีสันในชีวิตขึ้นมาว่าแบบ รู้สึกชื่นอกชื่นใจจังเลยกูรู้สึกฟินอีโก้กูมาเนี่ยผู้ชายแพ้ ดังนั้นถ้าคุณทำเป็นรับประกันผู้ชายจะติดคุณได้อะไรได้หมดทำไม่เป็นทำยังไงล่ะ เรียนคอร์สผมที่หลงดูหนึ่งรอบ สอนเรื่อง Dark Psychology เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวคุณจะ build up เป็น และนั่นแหละครับ เดี๋ยวใครๆก็จะหลงเสน่ห์คุณลืมไม่ได้เลยทักเข้ามาได้ครับ